สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งสำหรับการแบ่งปันสถานการณ์นะคะ ราคา Luna Classic และชิบะอินุนะคะสำหรับคลิปในวันนี้ค่ะ ก็จะทำข่าวรวมกันไป 2 เรื่องเลยนั่นก็คือชิบะและ Luna Classic นะคะ ก่อนที่เราจะไปติดตามข่าวสารการอัปเดตต่างๆนะคะ คลิปนี้นะคะ ก็ไม่ใช่เป็นการแนะนำในการลงทุนนะคะ ช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวนอยู่ค่ะ ฉะนั้นอย่าประมาทนะคะ การที่จะลงทุนในช่วงนี้ค่ะ ศึกษาหาข้อมูลความรู้ก่อนค่ะ บริหารความเสี่ยงและข่าวสาร เราไปเริ่มดูสภาพตลาดกันก่อนเลยค่ะนะคะ สภาพตลาดตอนนี้นะคะเป็นวันเสาร์ในส่วนของประเทศไทยนะคะ ก็เริ่มจะมีความเขียวขจีบ้างนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ เวลาของอเมริกาค่ะ ปรากฏว่าหุ้นก็เขียวนะคะ ปิดตลาดเขียวค่ะนะคะ ในส่วนของคริปโตก็คงนะคะ ช่วงกลางวันของอเมริกาก็ถือว่าเขียว แต่เขียวอยู่ในกรอบเขียวแบบไม่ได้แรงอะไรนะคะ ลักษณะของราคาเนี่ยก็พุ่งขึ้นมาเหมือนกับเป็นการพุ่งไซด์เวย์ออกข้างนะคะดันขึ้นดันลงนะคะสำหรับ Bitcoin นะคะ เรามาดูนะคะ ตอนนี้ Bitcoin เมื่อช่วงกลางวันของอเมริกาค่ะก็มีการดันขึ้นไปที่ 35,000 กว่าอีกรอบนะคะ หลังจากนั้นก็ดาวลงมาค่ะอยู่ที่ 34,000 ฉะนั้นคาดการณ์ว่า Bitcoin คงจะอยู่ในกรอบนี้นะคะ วิ่งอยู่ในกรอบระหว่าง 300,000 กับ 35,000 นะคะ ต้องรุ้นค่ะนะคะว่า Bitcoin จะทะลุ 35,000 ไปที่ 36,000 ได้หรือไม่ เพราะตอนนี้ก็มีบริษัทนะคะมีข่าวออกมานะคะหนึ่งในบริษัทนะคะที่ยื่นขอใบอนุญาตเช่นเดียวกันกับบริษัทยักษ์ใหญ่นะคะ มีทั้งหมด 9 บริษัทนะคะ จริงๆที่เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ประมาณ 9 บริษัทก็ทยอยออกข่าวกัน และล่าสุดก็มีอีกหนึ่งบริษัทเป็น CEO ออกมาแถลงการให้ข่าวเองเลย ก็ทำให้ Bitcoin พุ่งขึ้นเมื่อช่วงกลางวันนะคะ มีนักข่าวนะคะไปสัมภาษณ์นั่นเองเขาก็ให้สัมภาษณ์ตอนนี้ก็มีนะคะนักลงทุนผู้มีอิทธิพลเอามาแบ่งปันใน Twitter นะคะหรือ ค่ะค่อนข้างเยอะนะคะเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันค่ะเพราะเขาบอกว่าใบอนุญาตเขาคาดการณ์นะคะว่าจะได้รับเดือนนี้นะคะโอ้โหจะเร็วกว่ารายอื่นหรือเปล่านะคะ เป็นการให้ข่าวเหมือนครั้งอื่นๆของเจ้าอื่นๆเลยปรากฏก็ไม่มีใครได้รับใบอนุญาต จะเป็นการสร้างกระแสข่าวออกมาหรือเปล่านะคะและทำให้ราคาบวกพุ่งขึ้นนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ก่อนที่จะไปดูนะคะมาดูราคาบิต คอย 34,656 นะคะราคาล่าสุดนะคะอีทูเรียนขึ้นขยับขึ้นไปนะคะอยู่ที่ 1,800 นะคะ26นะคะมาดูในส่วนของชิบะอินุชิบะอินุก็บวกเช่นเดียวกันนะคะปาวันก็มีเข้านะคะโอนออกโอนเข้านะย้ายระวังกระเป๋าก็ค่อนข้างเยอะนะคะ สำหรับชิบะนะคะตอนนี้อยู่ที่ rank เดิมค่ะ18นะ ปริมาณการเทรดค่ะอยู่ที่ 104.91 ล้านนะคะช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมา ราคาล่าสุดอยู่ที่ 783 นะคะ ราคาจะแนว sideway ออกข้างนะคะอยู่นะคะ ดูที่ทางแล้วน่าจะพักตัวเช่นเดียวกันนะคะสำหรับชิบะ มาดูในส่วนของ Luna Classic กันบ้างค่ะส่วน Luna Classic ก็หลุดนะคะเขาเรียกว่าหลุดนะคะขออภัยหลุด top นะคะหลุด top ตอนนี้มาที่ rank 108ค่ะดิฉันจำได้ Luna เนี่ยนะคะตอนที่นะคะล่มสลายเมื่อปีที่แล้วนะคะก็อยู่ใน top 100 เช่นเดียวกันค่ะนะคะตอนนั้นเขี่ยนักลงทุนออกไปเยอะมากค่ะ ช่วงนะคะช่วงระหว่างนี้เลยนะคะก่อนที่ Luna จะพุ่งนะคะระหว่างนี้เนี่ยแหละนะคะเพราะพักตัวเนี่ยระหว่างนี้ 300,000 ช่วงราคาของไทยค่ะช่วงราคาไทย 0022 กับ 003 กว่าเนี่ยระหว่างนี้ ตัวค่อนข้างนานตอนนั้นคนนักลงทุนแทบไม่มีเลยค่ะ ค่ะซึ่งคนที่เข้าไปเก็บของก็มีนะคะคนไปเก็บของคือรอเทรดระยะสั้นกันนั่นเองก็มีส่วนหนึ่ง นะคะสายถือนะคะที่มั่นใจก็ถือต่อไปนะคะ ฉะนั้นตอนนี้ Luna ก็มาในสภาวะนั้นค่ะสภาวะนั้นที่อาจจะบีบให้คนเนี่ยเทขายให้หมด นี่คือมุมมองส่วนตัวของดิฉันนะคะอาจจะใช่หรือไม่ใช่ก็ได้ อาจจะ พักอยู่ที่นี่นานหน่อยนะคะ นะคะซึ่งถ้าพักนานอาจจะเป็นโอกาสหรือไม่ตรงนี้ก็ลองพิจารณาดูโอกาสเก็บของถูกนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่การันตีอนาคตไม่มีใครรู้ได้นะคะเพราะข่าวบางครั้งข่าวก็ออกมานะคะว่านะคะว่าตอนนี้นะคะมัน ราคา Luna อาจจะย่อมากว่านี้อีกก็ได้กลับมาที่เดิมก็ได้นะคะหรือต่ำกว่าเดิมก็ได้เพราะอะไรมันมีเรื่องของ DoKwon นะคะ DoKwon ที่มีคดีความที่ สหรัฐนะคะกลต.สหรัฐฟ้องคดีอยู่นะคะกำลังสู้คดีอยู่ยังไม่แน่ใจว่าคดีจะเป็นอย่างไรนะคะนักลงทุนส่วนหนึ่งก็น่าจะกลัวหรือ นะคะติดตามข่าวนี้รู้และไม่มั่นใจใน Luna ก็ออกตลาดกันไป นี่ก็คือสถานการณ์ราคาล่าสุดของ Luna นะคะตอนนี้ปริมาณการเทรดอยู่ที่ 16.55 ส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ 638 นะคะมาดูต่อค่ะมาดูต่อในส่วนของ Bitcoin สักเล็กน้อยนะคะ กระแสข่าวของ Bitcoin ค่ะกลต.กำหนดให้แอปพลิเคชันนะคะ ของ Green Light Spot Bitcoin นะคะกำหนดนะคะ ซึ่งนะคะข่าวตรงนี้ไม่ชัวร์นะคะมันอยู่ในแผนเขาเฉยๆนะคะ มันก็ไม่ชัวร์นะคะเพราะ เท่าที่ดิฉันสังเกตนะคะ การที่เขาเว็บไซต์ต่างๆ เอาข่าวมาเนี่ยมาออก และมันอยู่ใน list รายการนะคะอยู่ใน list รายการในการนะคะเป็นการพิจารณานะคะเขาไม่ได้บอกว่าออกใบอนุญาตแต่เป็น list ในรายการพิจารณาในเรื่องของการออกใบอนุญาต ซึ่งคำว่าพิจารณามันกว้างค่ะมันอาจจะนะคะออกใบอนุญาตหรือไม่ก็ได้นะคะ เพราะงานเขาอยู่ในภายในเดือนนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นข่าวนะที่ว่าวันนี้เราทำให้บิตคอยน์ไปแตะที่ 35,000 กว่านะคะเพราะอะไรผู้บริหารอาวุโสค่ะของบริษัทเนี้ยมาออกแถลงการณ์นะคะมาออกข่าวเองนะคะเดี๋ยวเราไปดูข่าวอื่นต่อ อารมณ์นักลงทุนค่ะตอนนี้ค่ะอยู่ที่ 68 ขึ้นมาเล็กน้อยนะคะจากเมื่อวานนี้ 66 นะคะมาดูต่อค่ะนะคะมาดูในส่วนของข่าว Luna Classic กันบ้างค่ะในส่วนของ Luna Classic เรื่องของ DoKwon เนี่ยออกมาทุกวันเลยนะคะเพราะตอนนี้ก็มีเรื่องคดีที่คาราคาซังอยู่ในอเมริกานั่นเองนะคะ SEC นะคะ SEC ค่ะนะคะนั่นก็คือกลต.สหรัฐอเมริกาไม่ยอมถอยง่ายๆค่ะจะต้องฟ้องไม่ถอนฟ้องนะคะต้องฟ้องกันให้ถึงที่สุดค่ะรับข่าวนะคะนี่เขียนบอกว่ารับข่าวสารเกี่ยวกับตำนาน Terra ในขณะที่การต่อสู้ระหว่าง SEC TerraformLabs และ DoKwon ดำเนินไปติดตามการอัปเดตแบบเรียลไทม์เกี่ยวกับภูมิทัศน์ที่กำลังพัฒนาคริปโตเคอเรนซีนะคะนี่ก็ดูนะคะเพราะถ้าคดีนี้ค่ะแพ้มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะแต่ถ้าชนะมันก็อาจจะทำให้ลูน่ากลับมาคึกคืนค่ะก็ต้องจับตาดูว่านะคะคดีจะสู้หลุดหรือไม่นะคะมาดูต่อค่ะนะคะในส่วนข่าวนี้ท่านเดิมอีกนะคะ กล่าวหา DoKwon และ TerraformLabs เรื่องการฉ้อโกงทำให้นักลงทุนเข้าใจผิดเกี่ยวกับเสถียรภาพของ USTC ฝ่ายจำเลยของควันนะคะควัน DoKwon นั่นเองปฏิเสธข้อกล่าวหาและตั้งคำถามต่อหลักฐานของกลต. เทอร่าชินนะคะผู้ร่วมก่อตั้งนะคะตีตัวอย่างตีตัวออกห่างโดยกล่าวโทษการจัดการที่ผิดพลาดของควันนะคะควัน DoKwon นั่นเองนะคะค่ะเหมือนว่าพวกเดียวกันนะคะจะเริ่มนะคะแตกคอกันหรือไม่นะคะมาข่าวนี้ต่ออีกนะคะเป็นข่าวเกี่ยวกับ DoKwon อีกนะคะแม้จะมีการปฏิเสธแต่ TerraformLabs DoKwon ยังคงยืนหยัดท้าทายข้อเรียกร้องของ SEC นะคะโดย DoKwon นะคะ DoKwon นะคะ confirm นะคะเวลาปลอมแปลงนะคะเพิ่มความซับซ้อนนักลงทุนรอการคลี่คลายคดีอย่างใจจดใจจ่อค่ะเพราะตอนนี้คดีความยังอยู่ในขั้นตอนการต่อสู้คดีกันอยู่นะคะ มาดูชุมชนแบ่งปันกันบ้างค่ะในเรื่องของ Luna Classic ค่ะท่านนี้บอกว่าสิ่งที่ฉันชอบเกี่ยวกับชุมชน Luna คือความกระตือรือร้นและความมุ่งมั่นอย่างไม่ลดละของพวกเขานะคะ ส่วนท่านนี้ก็มีการแบ่งปันนะคะว่าตอนนี้ค่ะ ให้เราเข้าใจนะคะเป็นเหรียญนะคะที่สร้างผ่านบล็อกเชน Luna Classic เนาะแล้วก็มีโปรเจกต์ช่วยเบอร์ช่วยเผา Luna Classic ด้วยมีแพลตฟอร์มเกมด้วยนะคะ ของท่านนี้นะคะของค่ายนี้เขาบอกว่านะคะเขาบอกว่านะคะ ในส่วนของแคมเมดนะคะPricey Pool กลับมาแล้วได้รับทุนนะคะ100,000 $1,000 ซึ่งหมายความว่ารางวัลใหญ่นะคะเขาบอกว่าการจับฉลากครั้งนี้จะเป็นวันอังคารที่ 14 นะคะฉันจะเผานะคะ Luna นะคะ 1 ล้านทุกครั้งที่รีทวิตในอีก 48 ชั่วโมงข้างหน้านะคะจากนั้นก็ต้องจับตาดูค่ะนะคะมาดูข้อเสนอใหม่กันบ้างนะคะก็มีนะคะท่านนี้เขาบอกว่าตอนนี้ค่ะข้อเสนอนะคะ11784ค่ะถึงเกณฑ์กันนะคะข้อเสนอนี้นะคะ เขาพูดถึง1นะถึงเกณฑ์การฝากเงินแล้วข้อเสนออยู่ในขณะนี้นะคะก็คือมีข้อเสนอเปิดโหวตอยู่ในขณะนี้นะคะเพื่อสำหรับการลงคะแนนเขาก็แบ่งปันให้ชุมชนไปลงคะแนนโปรด นะคะจำไว้ว่าไม่กับนะคะเสาร์นี้จะไม่เปลี่ยนไปที่11784มันเป็นเพียงการลงคะแนนเกี่ยวกับเส้นทางเดียวที่เป็นไปได้เพื่อปฏิบัติตามข้อเสนอที่ผ่านไปนะคะก็เป็นข้อเสนอที่มีการเปิดโหวตนะคะ นี่ก็คือ11868นะคะก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสนอนะคะเขาพูดถึงข้อเสนอ11868นะคะข้อเสนอ118การเผยแพร่แล้วและอยู่ในขั้นตอนฝากเงินนะคะ พบ การสนทนาได้ขออภัยฉันใส่11867เป็นข้อเสนอข้อความที่ขึ้นโดยไม่ได้ตั้งใจนะคะพูดง่ายๆเขานะคะเขาแบ่งปันข้อเสนอ น่าจะผิดหรือเปล่า ค่ะแบ่งข้อมูลนะคะรายละเอียดข้อเสนอเนาะ รายละเอียดนะคะมาดูกันสักเล็กน้อยค่ะนะคะรายละเอียดของข้อเสนอนี้นะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของนะคะ US นะคะเป็นข้อเสนอเดิมนะคะ11784นะคะเป็นข้อเสนอที่ นะคะว่าเพิ่งจะเปิดนะคะเพิ่งจะเปิดเมื่อค่ะ ช่วง 18 ชั่วโมงที่ผ่านมานะคะข้อเสนอนี้นะคะเพิ่งจะเปิดนะคะไม่ได้นานค่ะนะคะข้อเสนอนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะข้อเสนอนี้เป็นเกี่ยวกับการทำงานของ L1 นะคะในเรื่องของ USTC นะคะเกี่ยวกับ กระเป๋าเงินนั่นเองนะคะรายละเอียดนะคะเป็นเกี่ยวกับการรีนะคะเป็นเกี่ยวกับการ DEX นะคะแพลตฟอร์มการแลกเปลี่ยนรายละเอียดก็ค่ะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะในเกี่ยวกับข้อเสนอนี้นะคะ นะคะเราต้องดูต่อไปนะคะเกี่ยวกับข้อเสนอนี้ไม่ค่อย เจนนะคะเป็นเรื่องข้อเสนอในเรื่องของกระเป๋าเงินนะคะในเรื่องของนะคะกระเป๋าเงินฝากเหรียญที่มีปัญหานะคะในเรื่องของ USTC นะคะ มาต่อค่ะนะวันนี้ก็เหมือนกันข้อเสนอเดียวกันเลยนะคะ มาเรื่องนี้ต่อค่ะนะคะ เรื่องนี้ค่ะนะคะนับตั้งแต่โพสต์ที่แนบมานะคะราคาลูน่าแสดงการฝ่าวงล้อมค่ะอันนี้ก็ในเชิงเทคนิคนะคะ ขณะนี้นะคะ RSI ของ Terra Classic ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันซึ่งบ่งชี้ถึงโมเมนตัมของราคานะคะ นอกจากนี้เขาได้พูดถึงนะคะ ขณะนี้ RSI ของ Terra ก็เพิ่มขึ้นเช่นกันซึ่งบ่งชี้ว่าโมเมนตัมของราคาสามารถเพิ่มขึ้นและอาจต้องใช้เวลาก่อนที่เราจะเห็นผลสะท้อนของราคาด้วยการฝ่าวงล้อม RSI ที่เพิ่มขึ้นสะท้อนของราคาอาจเป็นจุดเริ่มต้นของการพุ่งขึ้นที่น่าตกใจมากกว่า 801% หรือ 9x โอ้โห ในเชิงเทคนิคของท่านนี้ค่ะวิเคราะห์ว่าลูน่าอาจจะเพิ่มขึ้นนะคะ 801% 9x เลยนะโอ้โหมันจะ ไปได้ขนาดนั้นเชียวเหรอนะคะและทั้งนี้ก็อาจจะดาวลงเช่นเดียวกันนะคะฉะนั้นมันก็ต้องติดตามต่อไปค่ะสำหรับ Luna Classic ค่ะ มาต่อค่ะนะคะปิดท้ายนะคะเป็นการกล่าวๆ 100x เมื่อกี้ 9x ท่านนี้บอกว่า Luna ค่ะจะฟื้นตัวและค้นหาตำแหน่งในประวัติศาสตร์ไปเลย 100x เลยนะคะ 9x หรือ 100x นะอะไรจะมาก่อนกันก็ต้องติดตามต่อค่ะวันนี้ก็ขอ ทำข่าวสั้นๆนะคะ มาต่อกันในส่วนของชิบะอินุค่ะนะคะชิบะอินุค่ะ เจนปนีนะแจนปนีนะคะเจนปนีนะคะก็คือประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะคะSBIVC นะคะเทรดนะคะประกาศพิเศษเกี่ยวกับชิบะ SBI นะคะซึ่งเป็นนะคะแผนกแลกเปลี่ยนคริปโตของกลุ่ม SBI นะคะ ขอเชิญชวนสมาชิกของชุมชนคริปโตของญี่ปุ่นนะคะให้เข้าร่วมในแคมเปญนะเฉลิมฉลองเพื่อรับรางวัลโทเค็นชิบะนะคะ จากข้อมูลของ SBIV VC Trade นะคะแคมเปญหาชิบะเพื่อเฉลิมฉลองวันเกิดของคาโบซีจังนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะว่านะคะในส่วนของคาบูชินะคะเชนบุคคลในโลกอินเทอร์เน็ตนะคะผู้เป็นที่รักซึ่งทำหน้าที่เป็นแรงบันดาลใจเบื้องหลังนะคะสกุลเงินดิจิตอลนะคะของชิบะด็อกได้ฉลองวันเกิดของเธอในวันที่ 2 พฤศจิกายนนะคะแคมเปญเฉลิมฉลองชิ นะคะ SBIVC นะคะ ช่วยให้สมาชิกของชุมชนที่นะคะคริปโตของญี่ปุ่นสามารถรับนะคะคริปโตเคอเรนซีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากนะคะ จากนะคะคาบูชิเชนนะคะบริษัทเปิดเผยรายละเอียดเฉพาะเกี่ยวกับ โปรโมชั่นนะคะในแถลงการณ์ล่าสุดของแพลตฟอร์มนะคะ X และผ่านทางบล็อกนะคะอย่างเป็นทางการ SBIVC ค่ะนะคะท้าชิบะและแคมเปญ Doge นะคะ ดิฉันขออนุญาตข้ามไปเลยค่ะนะคะมาต่อค่ะวาฬ ยอดนิยมย้าย 4.41 ชิบะเนื่องจากอัตราการเผาไหม้ของชิบะเพิ่มขึ้นนะคะ 1,003% นะคะ ท็อปวาฬย้ายเงิน 34.31 ล้านดอลลาร์โทเค็นชิบะเนื่องจากอัตราการเผาของชิบะพุ่งสูงขึ้นนะคะถึง 1,003% ในช่วง 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาข้อมูลนะคะ Ethereum นะคะเปิดเผยว่ากระเป๋าเงินลึกลับได้จัดสรรชิบะจำนวน 4.45 ล้านล้าน มูลค่า 34.56 ล้านดอลลาร์ไปยังกระเป๋าที่ไม่รู้จักในธุรกรรมเดียวกันโอนเงินครั้งใหญ่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงก่อนหน้าจากเวลาสื่อนะคะการโอนที่สะดุดตาเกิดขึ้น 1 วันหลังจากที่กระเป๋าเงินของผู้ส่งรวบรวมชิบะ 4.46 ล้านล้านเทียบเท่านะคะ 34.64 ล้านดอลลาร์จาก จากนะคะบิส วายโยนะคะซึ่งเป็นบริษัทแลกเปลี่ยนคริปโตนะคะหลังจากโอนเงินครั้งล่าสุดกระเป๋าเงินของผู้ส่งจะถือชิบะเป็นศูนย์นะคะในขณะที่กระเป๋าเงินของผู้รับพุ่งไปที่ตำแหน่ง 25 บรรดาผู้ถือครองรายใหญ่ที่สุดของชิบะ ในการพัฒนาแบบคู่ขนานชุมชนชิบะได้แสดงความมุ่งมั่น นะคะแน่วแน่ในการลดอุปทานโทเค็นชิบะจำนวนมหาศาลข้อมูลล่าสุดจากชิบะนะคะเผยให้เห็นว่าชุมชนได้เผาชิบะรวมกันนะคะ 115.82 ล้านผ่านธุรกรรมแต่ละรายการนะคะ10 รายการใน 24 ชั่วโมงที่ผ่านมาสิ่งนี้แสดงให้เห็นถึงอัตราการเผาไหม้ที่เพิ่มขึ้นอย่างน่าทึ่งนะคะ นี่ก็คือข้อมูลนะคะชิบะ ดีมเดียมนะคะซึ่งเป็นโครงการ NFT ที่ เพิ่งเปิดตัวใหม่ซึ่งขับเคลื่อนโดยนะคะ ชิบะนะคะโอนะคะกลายเป็นชิบะ เบอร์เนอร์นะคะเบอร์เนอร์นะคะอันดับต้นๆของวันนี้โครงการดำเนินการธุรกรรมเดียวที่โอนโทเค็นชิบะ100 ล้านไปยังกระเป๋าเงินตายแล้วเมื่อ ประมาณ 18 ชั่วโมงที่แล้วนับจากเวลาที่รายงานนี้นะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะคะข่าวต่อมาค่ะทีมชิบะหักล้างการแลก เรียกร้อง Binance เพิกถอนชิบะนะคะ ลูซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดนะคะชิบะได้หักล้างรายงานล่าสุดเกี่ยวกับการตัดสินของ Binance ที่จะเพิกถอนคู่การซื้อขายชิบะในปลายเดือนนี้นะคะลูซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาด ของโทเค็นสุนัข นะคะชิบะได้ตอบสนองต่อรายงานล่าสุดเกี่ยวกับการเพิกถอนคู่การซื้อขายชิบะบน Binance นะคะ Binance จะเพิกถอนคู่ Margin ชิบะนะคะเมื่อวานนี้การแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกตามปริมาณการซื้อขายตลอด 24 ชั่วโมงได้ประกาศแผนการที่จะเพิกถอนคู่การซื้อขายแบบ Cross Margin และแบบ Margin แบบแยกจำนวน 23 คู่ ซึ่งรวมชิบะนะคะ BUSD และ นะคะ ADA ด้วยนะคะว่าคู่การซื้อขายจะถูกเพิกถอนในวันที่ 9 พฤศจิกายนนี้นะคะ สิ่งที่ดูเหมือนจะเป็นการแสดงความสามารถเพื่อดึงดูดการคลิก สื่อหลายแห่งได้เผยแพร่ข่าวโดยใช้พาดหัว Binance Delist ชิบะนะคะลูซี่นะคะ ดีดักนะคะรายงานชิบะเชิงลบเพื่อตอบสนองต่อการพัฒนาลูซี่ระบุว่าพาดหัวข่าวทำให้เข้าใจผิดเธอชี้ให้เห็นว่าการลบคู่ซื้อขาย Margin ที่กำลังจะเกิดขึ้นบน Binance ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชิบะเท่าไหร่เธอระบุรายการสินทรัพย์คริปโตทั้งหมด Binance จะถูกเพิกถอนออกจากคู่นะคะ Cross Margin และ Margin ที่แยกออกมาเทียบนะคะ BUSD รายงานนี้ ประกอบด้วยสินทรัพย์คริปโต Dogecoin นะคะ Pepe Luna นะคะมีหลากหลายคู่นะคะ รายงานล่าสุดเกี่ยวกับ Binance เพิกถอนคู่ซื้อขายชิบะทำให้เกิดความตื่นตระหนกในหมู่สมาชิกในชุมชนจากพาดหัวข่าวที่ทำให้เข้าใจผิดในตอนแรกผู้ที่ ชื่นชอบชิบะเชื่อว่าการตัดสินดังกล่าวส่งผลต่อชิบะเท่านั้นอย่างไรก็ตามรายงานฉบับสมบูรณ์ได้วาดภาพที่แตกต่างออกไปนะคะ Binance ค่อยๆลบคู่ที่เกี่ยวข้องกับ BUSD ออกโดยเฉพาะอย่างยิ่งสินทรัพย์คริปโตที่กำลังจะเพิกถอนคู่ของ BUSD เหรียญ Stablecoin ของการแลกเปลี่ยน Binance ได้เพิกถอนคู่การซื้อขายที่เกี่ยวข้องกับ BUSD หลายคู่บนแพลตฟอร์มในช่วงไม่กี่ ครั้งนะคะที่ผ่านมาในแถลงการเดือนสิงหา Binance ประกาศ นี่ก็คือข่าวนะคะ มาดูข่าวนี้ต่อค่ะข่าวนี้พูดถึงท็อปนะคะเทรดเดอร์ชั้นนำนะคะกล่าวว่ากำไร 90,000% ของชิบะนะคะ ของเขาคือการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของเขานะคะ ผู้ค้าที่โดดเด่นในชุมชนคริปโตได้ฉายนะคะแสงสปอตไลท์เกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของชิบะในยุคแรกๆของเขาซึ่งส่งผลให้เขาได้รับ 90,000% ในทวิตเมื่อวันพฤหัส นะคะ Black นะคะ Black Broad นะคะได้เผยแพร่โพสต์ในปี 2021 ที่เกี่ยวข้องกับการค้าชิบะนะคะที่เขาเคยดำเนินการก่อนหน้านี้อีกครั้งในทวิตเขาเปิดเผยว่าในขณะที่เขาแค่เล่นเกมเสี่ยงโดยการลงทุนชิบะการลงทุนของเขาได้รับกำไรเพิ่มนะคะขึ้นถึง 64,000% จากจุดเริ่มต้นของเขานะคะในขณะเดียวกันนะคะ Black นะคะ Black Blade นะคะ Blade นะคะตั้งข้อสังเกตในทวิตเมื่อวันพฤหัสว่าผลงานชิบะของเขาเติบโตขึ้นอย่างมีนัยสำคัญมากขึ้นในบางจุดโดยสูงถึง 90,000% ด้วยเหตุนี้เขาจึงประกาศว่าการมีส่วนร่วมของชิบะในช่วงแรกของเขาและแสดงให้เห็นถึงความพยายามที่คุ้มค่าที่สุดของเขาในขอบเขตของสกุลเงินดิจิตอลนะคะในคำพูดของเขาฉันไม่สนหรอกว่าคุณเกลียดมินแต่นี่เป็นการเล่นที่ดีที่สุดในชีวิตของฉันนะคะก็ทำกำไรได้เนาะมันก็ต้องเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วนะไปดูข่าวอื่นต่อค่ะนะข่าวนี้พูดถึงชิบะนะคะ Net Flow พุ่งสูงถึง 1,666% นี่คืออะไรกันเนี่ยกระแสของชิบะพุ่งสูงขึ้นเมื่อชิบะเรียมเข้าสู่ยุคใหม่นะคะนะคะสกุลเงินดิจิตอลมินนะคะสุนัขชิบะนะคะได้เห็นการเพิ่มขึ้นอย่างมากนะคะ 1,666% ในกระแสของผู้ถือครองรายใหญ่ในสัปดาห์นี้นะคะในข้อมูล Into the Block ค่ะนะ The Block นะคะวิเคราะห์จำนวนการไหลเข้านะคะลบด้วยการไหลออกของวาฬหรือที่อยู่ของผู้ถือรายใหญ่ค่ะให้แนวคิดเกี่ยวการเปลี่ยนแปลงตามตำแหน่งผู้ถือค่ะประเภทนี้นะคะเพิ่มขึ้นเชิงบวกนะคะของกระแสสุทธิอาจบ่งชี้ว่าการไหลเข้ามีมากกว่าการไหลออกนะคะและอาจมองว่าเป็นการสะสมของผู้ถือครองรายใหญ่ในการกลับมาในการกลับกันนะคะการไหลเข้าของนักลงทุนรายใหญ่ลดลงอาจบ่งบอกถึงสถานะที่ลดลงหรือการขายนะคะนี่ก็คือข้อมูลยุคใหม่ของชิบะเรียมเริ่มต้นขึ้นแล้วหรือไม่นะคะชิบะเรียมโซลูชัน2นะคะได้เข้าสู่ยุคแห่งนะคะยุคใหม่นะคะด้วยการเปิดตัวบริการชื่อนะคะชินะคะซึ่งถือเป็นช่วงนะคะเวลาต้นน้ำที่เป็นก้าวเริ่มต้นในการพัฒนานะคะชิบะนะคะIdentity ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มการระบุตัวตนแบบกระจายอำนาจนะคะที่ช่วยผู้ใช้นะคะสามารถเป็นเจ้าของและควบคุมข้อมูลประจำตัวดิจิทัลของตัวเองได้นะคะไปดูข่าวออกนะคะข่าวนี้พูดถึงชิบะที่อยู่ที่ใช้งานอยู่เพิ่มขึ้น 17% สามารถขับเคลื่อนการกู้คืนได้หรือไม่นะคะที่อยู่นะคะที่ใช้งานชิบะที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วมีความหมายอย่างไรต่อการฟื้นตัวของราคาชิ บะได้ละทิ้งนะคะผลกำไรบางส่วนที่ได้รับนะคะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาด้วยการขาดทุนที่สูงนะคะใช่นะคะถึง 5% ในช่วงโมงการซื้อขายช่วงเช้านะคะชิบะจึงต้องการแทรกแซงอย่างหนักเพื่อการฟื้นฟูการแทรกแซงนี้อาจมาจากที่อยู่ที่ใช้งานรายวันที่เพิ่มขึ้นนะคะซึ่งข้อมูล Into the Block นำเสนอที่อยู่นะคะเพิ่มขึ้นนะคะ 17.41% เป็น 3,700 นะคะตัวชี้วัดเป็นการนำวัดจำนวนผู้ใช้ในระบบนิเวศชิบะที่ใช้ โปรโตคอลพร้อมกับกรณีการใช้งานที่เพิ่มขึ้นโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้ผู้ใช้สามารถชำระค่าสินค้าบริการโดยใช้ชิบะซึ่งเป็นการเปิดช่องทางสำคัญที่ขยายออกไปพร้อมความร่วมมือของ BitPay ในปีที่ผ่านมาแม้ว่าการเพิ่มขึ้นจะแสดงการเพิ่มขึ้นเชิงบวกโดยทั่วไปในที่อยู่ที่ใช้งานอยู่ของชิบะแต่อัตราการเพิ่มนะคะใช้งานที่อยู่ใหม่นั้นค่อนข้างช้านี่หมายความว่าธุรกรรมส่วนใหญ่ที่บันทึกไว้นั้นขับเคลื่อนโดยผู้ถือชิบะที่มีอยู่นะคะการตระหนักรู้นี้มีความสำคัญในการสร้างแผนภูมิฟื้นตัวชิบะจากระดับต่ำสุดในปัจจุบันและแนวโน้มราคาที่ตกต่ำในปีนี้ลดลง 35.31% จากปีที่ผ่านมาชิบะทำได้ต่ำกว่าคู่แข่งหลักนะคะก็คือนะคะเปเป้โดยมีอัตราการเติบโต 1,800 เมื่อเทียบเป็นรายปีจนถึงปัจจุบันการเปลี่ยนแปลงนี้เกี่ยวข้องกับความพยายามร่วมมือกับชุมชนนะคะอันนี้ก็คือข่าวนี้ค่ะไปข่าวสุดท้ายกันค่ะนะคะข่าวสุดท้ายนะข่าวนี้พูดถึงชิบะแบ่งปันข่าวที่น่าสนใจเกี่ยวกับการบูรณาการชิบะเรียมแบบ Top Wallet ค่ะลูซี่ผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดชิบะค่ะได้แบ่งปันข่าวที่น่าตื่นเต้นเกี่ยวกับการบูรณาการชิบะเรียมซึ่งเป็น layer 2นะคะของสกุลเงินดิจิตอลนะคะแบบนะคะ Atomic นะคะ Wallet นะคะในทวิตวันนี้ลูซี่ตั้งข้อสังเกตนะคะ Atomic Wallet นะคะซึ่งเป็นกระเป๋าเงินคริปโตแบบกระจายอำนาจที่ไม่ได้รับการคุ้มครองโดยเพิ่มการสนับสนุนสำหรับชิบะเรียมนะคะผู้เชี่ยวชาญด้านการตลาดชิบะได้แนบภาพหน้าจอของ Interface นะคะ Atomic นะคะ Wallet เพื่อยืนยันคำกล่าวอ้างของเธอนะคะนี่ก็คือข้อมูลนะคะ Atomic Wallet ประกาศแผนสนับสนุนชิบะเรียมในขณะนี้ Atomic Wallet ยังไม่ได้ยืนยันว่าได้ร่วมนะคะชิบะเรียมเข้ากับแพลตฟอร์มอย่างเป็นทางการแล้วหรือไม่นะคะกระเป๋าเงินที่ไม่ได้รับการคุ้มครองได้ระบุแผนการที่จะสนับสนุนชิบะเรียมก่อนหน้านี้นะคะในทวิตเมื่อวันที่ 26 นะคะมกรานะคะกระเป๋าเงินนะคะปลอดการคุ้มครองนะคะยอดนิยมนะคะได้เปิดเผยการเตรียมการให้ชิบะเรียมทำงานบนแพลตฟอร์มนะคะนับตั้งแต่ชิบะเรียมเวอร์ชันนะคะ Mainnet นะคะเปิดตัวเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมนะคะผู้ใช้นะคะอะตอมมากกว่า 5 ล้านคนสามารถเข้าถึงชิบะเรียมได้นะคะการสนับสนุนชิบะเรียมนะคะ Atomic Wallet ถือเป็นก้าวสำคัญนะคะสำหรับบล็อกเชน Layer 2 นะคะ การรวม Shibarium เข้ากับ Atomic Wallet งานมีส่วน นะคะช่วยอย่างมากในการปรับใช้เครือข่ายอย่างทางการค่ะนี่ก็คือข้อมูลนะคะสำหรับข่าวในวันนี้ค่ะ ก็คงจะแบ่งปันข่าวนะคะลูน่าและชิบะเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าอ่านภาษาไทยภาษาอังกฤษอะไรผิดพลาดก็ ค่ะจะปิดท้ายด้วยคำเตือนนะคะ ช่วงนี้ตลาดยังคงผันผวน ฉะนั้นเพื่อนๆก่อนจะตัดสินใจลงทุนนะคะ อย่าลืมนะคะความเสี่ยง บริหารเงินเรานะคะวันนี้ก็คงจะแบ่งปันเพียงเท่านี้นะคะ และก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตาม กดไลค์ให้คอมเมนต์ให้ทุกคลิปเลยขอบคุณทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ